รายการที่ ยี่สิบสาม รายการคำตอบชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการคำตอบชีวิตสู่ผู้สุขคนนะคะพอกันอีกเทื่อนึงค่ะกับหน้าที่ของดิฉันนิตยาณห้องเล็กกับรายการคำตอบชีวิตนะคะภาคคำหนุนใจจากหนังสือกิจการรายการภาคนี้นะคะสิเป็นรายการที่เฮาหยิบยกพระคัมภีร์กิจการค่ะหนังสือกิจการมาแบ่งปันให้พี่น้องได้ฮู้ถึงชีวิตของผู้เชื่อในยุคแห่งกิจการนะคะว่าเมื่อเขาได้ติดตามพระเจ้าไปแล้วนั้นเขาได้พ้อฤทธิ์เดชหยังของพระเจ้าในชีวิตของพวกเขาเขาใส่ชีวิตจังใดในการรับใส่พระเจ้าร่วมไปถึงเฮาสิได้เรียนรู้ถึงฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เพิ่นได้สำแดงออกมาให้เฮาได้ประจักษ์เห็นเป็นตัวอย่างในยุคแห่งกิจการซึ่งแน่นอนค่ะในยุคปัจจุบันฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าก็ยังเป็นเช่นเดิมนะคะพี่น้องคะในตอนที่แล้วนะคะในหนังสือกิจการนะคะเฮาได้เรียนรู้นะคะในตอนที่ ยี่สิบสองนะคะซึ่งเป็นตอนที่บอกว่าการเสด็จกลับมาค่ะซึ่งในตอนที่แล้วนะคะเป็นตอนที่เปาโลเพิ่นเดินทางไปเมืองเอเธนนะคะแล้วก็เปาโลกับศิลาเพิ่นก็ได้ไปฮอดเมืองที่มีชื่อว่าเทสะโลนิกาเมืองนั้นนะคะพวกเพิ่นก็ได้ถูกฝูงชนนะคะซึ่งเป็นนักเลงนะคะได้บุกเข้าไปในบ้านของผู้เชื่อเพื่อที่สิค้นหาเปาโลกับศิลากาวาศิลากโตออกไปให้ฝูงชนนะคะแล้วก็ได้เอาไปฟ้องนะคะให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองหูนะคะว่าเปาโลกับศิลาได้ก่อความวุ่นวายไปทั่วโลกแล้วก็ตอนนี้ได้มาก่อความวุ่นวายอยู่เมืองของเขานะคะแต่ว่าในที่สุดค่ะเปาโลกับศิลานะคะก็รอดมาได้จากเหตุการณ์ในเทื่อนั้นหลังจากนั้นนะคะผู้เชื่อในเมืองนั้นก็ได้ส่งเปาโลกับศิลานะคะไปเมืองอื่นซึ่งเมื่อเปาโลกับศิลาอยู่เมืองอื่นค่ะก็ได้เขียนจดหมายไปให้การหนุนใจชาวเมืองเทสะโลนิกานะคะให้กำลังใจพวกเขาและก็ได้หนุนใจเขาถึงเรื่องการเสด็จกลับมาอีกเทื่อของพระเจ้าในอนาคตค่ะ ในตอนนี้นะคะพี่น้องคะเฮาสิเข้าสู่ตอนต่อไป ตอนนี้มีชื่อว่าปริสซิลากับอาควิลา เฮาไปฟังเรื่องราวนี้นำกันค่ะ เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ กิจการเรื่องที่ยี่สิบสาม ปริสสิลากับอาควิลา เอามาจากหนังสือกิจการบทที่สิบแปด เปาโลอยู่เมืองเอเธนได้บ่ดน แล้วเล่าก็ออกเดินทางต่อไป ออกจากเมืองเอเธนแล้ว เปาโลก็ได้ไปเมืองโคลิน อยู่หันเราได้ไปพ้อกับลูกหลานของอับราฮัมผู้หนึ่งชื่อว่าอัควิลา กับเมียของเราคือนางปริสสิลา พวกเพิ่นมาจากประเทศอิตาลีได้บ่ทันดน เพราะเหตุว่าองค์กษัตริย์ได้มีคำสั่งให้ผู้ใดที่เป็นลูกเป็นหลานของอับราฮัมต้องออกไปจากเมืองโรม เปาโลก็เลยได้พักอาศัยและก็เฮ็ดงานอยู่กับคนคู่นี้เพราะว่าพวกเราเป็นช่างเย็บเต็นท์คือกัน เปาโลได้ไปหาลูกหลานของอับราฮัมอยู่หม่องที่เขาใส่ประซุมอธิษฐานกัน เพื่อสิได้ประกาศให้คนหมู่นั้นฮู้ว่าพระเยซูเป็นผู้ที่องค์พระเจ้าได้สัญญาว่าสิมาซอยคนให้รอด แต่พอพวกลูกหลานของอับราฮัมต่อต้านพร้อมยังมาดูถูกเปาโลอีก เปาโลก็เลยได้สะบัดขี้ฝุ่นออกจากเสื้อจากผ้า อันหมายแสดงให้คนได้เห็นว่า พระเจ้าบ่พอใจพวกคนอยู่หัน แล้วเปาโลก็ยังได้เว้าขึ้นว่า ชีวิตของผู้ใด ผู้นั้นก็รับผิดชอบเอาเองก็แล้วกัน โตของผมได้พ้นจากความรับผิดชอบแล้วเด้อ ต่อไปนี้ผมสิไปหาหมู่คนที่บ่แม่นลูกแม่นหลานของอับราฮัมแล้ว หลังจากหัน เปาโลก็ได้ไปเว้าเรื่องของพระเยซูให้หมู่คนอยู่เมืองโคลินได้ฟัง ก็มีหลายคนมาเป็นผู้เชื่อแล้วยังได้รับบัพติศมาจุ่มน้ำมีอยู่คืนหนึ่ง พระเยซูได้มาเว้ากับเปาโลในทางนิมิตว่าบ่ต้องย้านบ่ต้องกลัว ขอให้เจ้าเว้าต่อไปอย่าสิมิดเงียบเพราะโตของเฮาอยู่กับเจ้าแล้วสิบ่มีผู้ใดสิมาเอาเรื่องหรือสิมาทำลายเจ้าได้เพราะว่าคนของเฮาที่อยู่ในเมืองนี้มีจำนวนหลาย โดยจังสี่ล่ะ เปาโลก็ได้เว้าสั่งสอนพระคำของพระเจ้าอยู่ปีครึ่งในเมืองหัน อยู่ต่อมา พวกที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกเป็นหลานของอับราฮัมได้มาต่อต้านเปาโล ทั้งได้มาจับเอาโตเปาโลไปให้เจ้าเมืองตัดสิน พวกคนได้กล่าวหาเปาโลว่า มาซักนำคนให้นมัสการพระเจ้าในทิศทางที่ขัดกับกฎหมายของพวกเฮา แต่พ่อเปาโลกำลังสิเว้า พ่อเมืองของเมืองนั่นเพิ่นก็เว้ากับผู้มาฟ้องว่า ฟังเด้อลูกๆหลานๆของอับราฮัมเอ้ย หากว่าอันนี้ มันเป็นเรื่องที่มีการเฮ็ดความผิดคือว่าเป็นเรื่องอันตรายร้ายแฮง โตเฮาก็มีเหตุผลว่าสิฮับคดีความของพวกท่านไว้ แต่ว่าอันนี้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำเว้า เกี่ยวกับสื่อเกี่ยวกับเรื่องของกฎทางศาสนาของพวกท่านเพราะจังสั้น ก็ให้พากันไปจัดการเองซะเด้อ เพราะว่าจังสั้นแล้ว พ่อเมืองก็สั่งให้พวกคนมาฟ้องออกไปจากศาล พวกหมู่คนก็ได้ไปจับโตของหัวหน้าหม่องประซุมอธิษฐานมาทุบมาตีอยู่ใส่หน้าศาล แต่ว่าพ่อเมืองก็บ่ได้ให้ความสนใจอีหยังเลย ฝ่ายเปาโลอยู่เมืองโครินธ์ได้จักน้อยหนึ่งแล้ว เราก็ได้บอกลาพี่น้องผู้เชื่ออยู่หันแล้วก็ได้ออกไปเมืองอื่นต่อ พี่น้องคะเฮาอยู่ในช่วงคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะในตอนนี้ที่มีชื่อว่าปริซิลากับอควิลาค่ะพี่น้องคะจากเรื่องเล่าในตอนนี้นะคะเฮาสามารถนำสิ่งที่เฮาได้เรียนรู้นะคะมาแบ่งปันสู่กันฟังจักสองอย่างนะคะอย่างที่หนึ่งค่ะเป็นเรื่องของการเป็นผู้รับใช้ที่มีอาชีพเลี้ยงเจ้าของ เปาโลนะคะเพิ่นมีอาชีพเป็นช่างเย็บเต็นท์ก็คือกันกับเฮาที่มีอาชีพเป็นชาวนาเป็นครูเป็นแม่บ้านเป็นนักธุรกิจแต่ว่าเปาโลนะคะเพิ่นมีเป้าหมายที่สูงกว่าแค่การมีอาชีพเลี้ยงดูเจ้าของก็คือเล่ามีอาชีพเพื่อที่สิรับใช้พระเจ้าเพิ่นบ่ยอมให้งานมาเป็นตัวกำหนดว่าสิรับใช้พระเจ้ามากน้อยแค่ใดหรือว่าว่างแล้วค่อยสิเฮ็ดงานรับใช้พระเจ้านะคะ แรงจูงใจในการใช้ชีวิตประจำวันในการเฮ็ดงานก็คือหาโอกาสเว้าเรื่องพระเยซูอยู่เสมอนะคะมีใจสั่งสอนให้คนเติบโตขึ้นในความเชื่อและก็พร้อมที่สิให้ความสำคัญในเรื่องของพระเจ้าและก็การรับใช้ก่อนค่ะมีบางเวลานะคะที่เปาโลบ่ได้เฮ็ดงานเพราะว่าต้องการเดินทางไปประกาศในเมืองต่างๆและบางเวลานะคะก็มีคริสตจักรหรือว่าผู้เชื่อได้ให้การสนับสนุนทางการเงิน ในปัจจุบันนะคะพี่น้องเฮาสิเห็นว่า ผู้รับใช้มีอยู่สองแบบนะคะนั่นก็คือแบบได้รับการสนับสนุนเป็นเงินเดือนและก็แบบมีอาชีพเลี้ยงดูเจ้าของเองกับครอบครัวใด ซึ่งพระเจ้าได้ใช้ทั้งสองแบบนี้นะคะแต่ว่าการเป็นผู้รับใช้ที่มีอาชีพเป็นสิ่งที่สิเฮ็ดให้เกิดการตั้งคริสตจักรตามบ้านได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะว่าสามารถเข้าถึงคนได้อย่างเป็นธรรมชาติในงานประจำวันค่ะมีเสรีภาพทางการเงินและการรับใช้ในเรื่องนี้นะคะอาควิลาและกับปริซิลาถูกบังคับให้ออกจากอิตาลีก็เลยได้มาเมืองโครินธ์นะคะมาเป็นคนเย็บเต็นท์ขายและก็ได้ตั้งคริสตจักรในบ้านของเจ้าของ ในหนึ่งโครินธ์นะคะบทที่สิบหกข้อสิบเก้าได้บอกไว้ว่า หมู่ประชุมต่างๆของพระเจ้าในแคว้นเอเชียฝากความคิดฮอดมาหาอาควิลาปริซิลาและกะหมู่ประชุมของพระเจ้าที่ประชุมกันในบ้านเฮือนของพวกเขา ผู้เชื่อทุกคนนะคะถูกสร้างมาให้เติบโตขึ้นเพื่อเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในบทบาทหน้าที่และก็การงานที่พระเจ้าได้มอบให้การได้รับใช้พระเจ้านะคะเป็นสิ่งที่มีเกียรติและก็ทรงคุณค่าหลายที่สุดในชีวิตเมื่อมีคนรอดนะคะเขาก็เป็นเหมือนกับทรัพย์สมบัติล้ำค่าที่เฮาได้สะสมไว้ในสวรรค์ที่บ่มีผู้ใดสิมาชิงเอาไปได้ค่ะ อย่างที่สองที่เฮาได้เรียนรู้ก็คือการประกาศพี่น้องคะจากเรื่องนี้เฮาได้เรียนรู้ว่าการประกาศนั้นนะคะเฮาต้องคอยสังเกตในไฟวิญญาณเบิ่งว่าพระเจ้ากำลังเฮ็ดงานของพระองค์จังใดกับผู้ใดหรือว่าอยู่หม่องใด เมื่อลูกหลานของอับราฮัมค่ะเพิ่นได้ต่อต้านและก็ดูถูกเปาโลแทนที่ที่สิเอาแต่ประกาศกับคนกลุ่มเดิมกลุ่มนี้ในที่ประชุมอธิษฐานของพวกเขานี่ต่อไปนะคะจนลังเทื่อก็อาจสิผ่านไปเป็นเดือนเป็นปีโดยอาจสิบ่มีผู้ใดกลับใจใหม่แต่ว่าเปาโลเพิ่นได้ก้าวออกไปหาคนกลุ่มอื่นนะคะในเมืองโครินธ์ทันทีนะคะเพราะเขาถือว่าได้พ้นจากความรับผิดชอบแล้วนั่นก็คือได้เฮ็ดหน้าที่ในส่วนของเจ้าของแล้วและคนที่บ่เชื่อเพิ่นก็ต้องรับผิดชอบในชีวิตของเพิ่นเองนะคะการก้าวออกไปในกลุ่มใหม่นี้นะคะเฮ็ดให้มีหลายคนมาเป็นผู้เชื่อพระเจ้าและก็รับพิธีจุ่มน้ำหรือว่าพิธีบัพติศมานะคะมีอยู่คืนหนึ่งค่ะ พระเยซูเพิ่นได้มาเว้ากับเปาโลว่าบ่ต้องย้านให้เว้าต่อไปเพราะเฮาอยู่กับเจ้า บ่มีผู้ใดสิมาเล่นงานหรือว่าทำร้ายเจ้าได้เพราะคนของเฮาในเมืองนี้มีอยู่หลายเปาโลก็เลยได้สั่งสอนถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เมืองนั้นต่อไปอีกหนึ่งปีครึ่งค่ะต่อมานะคะพอเกิดการข่มเหงขึ้นพระเจ้าก็ได้ปกป้องเปาโลให้ปลอดภัยและเปาโลก็ได้เดินทางต่อไปเมืองอื่นนะคะพี่น้องคะ เมื่องานพันธกิจของเฮาถูกต่อต้านหรือว่าบ่เกิดผล เฮาอาจสิต้องถามพระเจ้าว่า มองที่เฮากำลังประกาศอยู่นั่นพระองค์เพิ่นคิดเห็นจังใดหรือว่ามีหม่องใดบ่ที่พระเจ้ากำลังเฮ็ดงานอยู่เพื่อให้คนของพระองค์มีอยู่หลายในเมืองนั้นเฮาสิต้องก้าวออกไปเพื่อร่วมงานกับพระองค์นะคะ พี่น้องคะมีสองสิ่งที่เฮาสามารถเรียนรู้ได้นำกันในมื้อนี้นะคะก็คือหนึ่งบ่ว่าพี่น้องสิมีอาชีพเฮ็ดหยังอยู่ขอให้พี่น้องมีหัวใจที่สิเป็นผู้รับใช้พระเจ้าอุทิศโตในงานพันธกิจและก็ให้งานอาชีพมาเป็นเครื่องมือที่ซอยในการประกาศและก็สั่งสอนผู้อื่นค่ะ อย่างที่สองให้เฮามันสังเกตเบิ่งว่าพระเจ้ากำลังเฮ็ดงานจังใด รอบๆโตของเฮามีผู้ใดหรือว่ากลุ่มใดที่สนใจฟังเรื่องพระเจ้าบ่นี่สิเป็นคือจังกับประตูที่เปิดกว้าง เพื่อให้เฮาก้าวออกไปสู่จุดนั้นเพื่อสิเห็นหลายคนมาเชื่อในพระองค์ และก็ตอนนี้ดิฉันนิตยาหน้าห้องเล็กพร้อมกับทีมงานนะคะขอลาพี่น้องไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในตอนต่อไปเด้อค่ะขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิตสนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต
เยซูนี้คือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นทางให้เราเดินสู่สวรรค์ เป็นความจริงเป็นชีวิตอันนิรันดร์ ขอเชิญท่านเชื่อวางใจ ในพระองค์ ทรงดำรงหักบ่สิ้นสร้างชีวิตเฮาขึ้นใหม่ ขอเชิญท่านวางใจ มาเสือในเยซูเจ้า คนเฮาเอ่ย แม่นกลับใจ ทั้งหญิงชาย น้อง พระเยซูพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงยอมตายไถ่เราบนกางเขนเพื่อทุกคนที่เชื่อพ้นบาปเวรให้เราเป็นบุตราผู้ทรงธรรม ทางใดหนอจะช่วยให้พ้นบาป เยซูทราบได้ตรัสเป็นทางนั้นเป็นความจริงเป็นชีวิตอันนิรันดร์ เพียงแค่ท่านเชื่อวางใจในพระองค์จงฟังไว้ ทางใดสิจึงท้ออยากให้พบให้พอ ทางรอดสู่สวรรค์แค่เจ้านั้นยอมให้เพิ่นครองใจฟังเด้อหญิงเด้อชายเดียวสิสายเกินแก่ พระเยซูจะประทานสันติสุข หากใครทุกข์จงวางทุกปัญหา ทูลพระองค์ว่าเราขอพึ่งพา รับรองว่าพระองค์ทรงช่วยทัน พี่น้องครับกลับใจรับเชื่อเถิดข่าวประเสริฐถึงเราจงสุขสันต์เชื่อวันนี้ท่านมีสิทธิ์ไปสวรรค์ เยซูนั้นสัญญาไม่ทิ้งเราเชิญเด้อเจ้าหมู่เฮาหน่อยใหญ่ เชิญเด้อเจ้ามารับเอาชีวิตใหม่พระเยซูซอยได้ปัญหาเจ้าแน่นอนยามเดือดร้อนเพิ่นบ่ปล่อยหนีไกลขอเพียงเฮาวางใจมาเสือในเยซูเจ้า พระเยซูจะประทานสันติสุข หากใครทุกข์จงวางทุกปัญหา ทูลพระองค์ว่าเราขอพึ่งพา รับรองว่าพระองค์ทรงช่วยทัน พี่น้องครับกลับใจรับเชื่อเถิด ข่าวประเสริฐถึงเราจงสุขสันต์เชื่อวันนี้ท่านมีสิทธิ์ไปสวรรค์ เยซูนั้นสัญญาไม่ทิ้งเราเชิญเด้อเจ้าหมู่เฮาหน่อยใหญ่ เชิญเด้อเจ้ามารับเอาชีวิตใหม่พระเยซูซอยได้ปัญหาเจ้าแน่นอนยามเดือดร้อนเพิ่นบ่ปล่อยหนีไกลขอเพียงเฮาวางใจมาเสือใน เยซูเจ้า
ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต